ส่วนที่เกาหลีใต้เวลานี้เริ่มการฉีดวัคซีนโควิดเข็มสามให้กับบุคลากรทางการแพทย์และเจ้าหน้าที่สาธารณสุขด่านหน้าแล้วนะคะโดยกระทรวงสาธารณสุขของเกาหลีใต้เริ่มทำการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า เข็มที่สามเพื่อกระตุ้นภูมิคุ้มกันหรือเป็นบูสเตอร์ให้กับบุคลากรทางการแพทย์และเจ้าหน้าที่สาธารณสุขด่านหน้าซึ่งได้รับวัคซีนครบสองเข็มนานเกินกว่าหกเดือนแล้วและเบื้องต้นก็มีการประเมินกลุ่มที่เข้าเกณฑ์ดังกล่าวว่ามีประมาณ สี่หมื่นห้าพัน คนจากโรงพยาบาลประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ แห่งในประเทศค่ะสำหรับวัคซีนที่จะใช้ฉีดเป็นเข็มกระตุ้นก็จะมีเฉพาะวัคซีนของ ไฟเซอร์ ไบโอเอ็นเทค และผู้ที่ประสงค์เข้ารับวัคซีนต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สามสิบ ตุลาคมนี้ เวลานี้เกาหลีใต้ฉีดวัคซีนครบแล้วร้อยละ ห้าสิบเก้าจุดหก หรือประมาณ สามสิบล้านหกแสนคน และร้อยละ เจ็ดสิบเจ็ดจุดเก้า หรือประมาณ สี่สิบ ล้านคน ได้รับวัคซีนเข็มแรกแล้ว
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ